สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel เย็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเพิ่งกลับเข้ามาบ้านท่านผู้ชม นะครับให้แม่หมูไปเบิ่งว่าเจ้ลอตเตอรี่มาหรือยัง นะครับเพราะว่าเจเพิ่นว่าน้องไส้ลูกสาวจากเมืองเลยท่านผู้ชม เพิ่นจะส่งมาให้นะครับเลขดังเลขกระแสจากเมืองเลย นะครับ เอฟ ซี กะ ถามมานะครับท่านผู้ชม งวดเข่าก็มีนะครับงวดบ่เข่าก็มี นะครับบ่าวเฒ่าก็เดินทางพึ่งกลับเข้ามาได้อพี่น้องเด้อนะครับออกเดินทางตั้งแต่เช้ากับแม่หมู นะครับพึ่งกลับเข้ามาบ้าน นะครับช่วงนี้จะค่ำจะมืดเร็วแน่ นะครับ เดี๋ยวรอเจ้ลอตเตอรี่มาก่อนท่านผู้ชม นะครับจังชมจังฟังนำกันจากเมืองเลยนะครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอันนี้บ้านเราก็สร้างน้ำไว้พี่น้องรอ นะครับอ่านำไปถวาย ถวายแล้วสามสิบแพ็คท่านผู้ชมอันนี้อีกสามสิบแพ็ค นะครับบ่าวเฒ่าจะไปถวายอ่า พระบวชใหม่ท่านผู้ชมจะไปถวายหลวงพี่ นะครับเพิ่นเดินทางไปนครพนมยังท่านได้กลับมาท่านผู้ชมก็เลยยังท่านได้ไปถวาย นะครับสาธุบุญนะครับ เอฟ ซี แม่หมู เอฟ ซี บ่าวเฒ่าบ่าวเฒ่าแล้วก็แม่หมูท่านผู้ชม นะครับอันนี้จำนวนสามสิบแพ็คนะครับบ่าวเฒ่าก็จะถวายโดยส่วนตัวอยู่แล้วพี่น้องนะครับถวายน้ำนะครับท่านผู้ชม อ่าหลวงพี่ยังท่านได้มานะครับบอมืออื่นกับมือฮื้อเพิ่นว่าเอาแวะตลาดท่านผู้ชมมานี่ นะครับยายจอยอยู่บ่ได้ยายจอย เสล่าคน เออมามามานะครับ มื้อนี้ก็บ่ได้หยังดอกพี่น้องนะครับไปแวะ อ่า เห็นโค้งไก่พี่น้องโค้งไก่โอ้เป็นโค้งติดเนื้อติดหนัง ซื้อมาฝากให้แบงอ่าเอาสวัสดียายจอย
ดีค่ะ
ให้แบงอ่ายายน้ำตาลวงน้ำเออเป็นโค้งโค้งติดเนื้อติดหนังโค้งไงไงพี่น้อง
แม่ตะลวงน้ำ
นะครับซื้อมาไว้ ครับอ่า
สุกแป้งทอด
อ่าเด็กน้อยหลานพี่น้องหลานเพิ่นอยู่หน้า หลานอยู่หน้าเลี้ยง
กล้วย
เออสุปแป้งทอดท่านผู้ชมสมัยตะกี้กะ
โอ้สุดยอด
ไงย้อนอันนี้แหละ
เอออ่านดีตัวนี้
สิ้นสิ้นละบาท
เออชิ้นละบาทเออ
ตะกี้เนาะ เออกินก่อนไปโรงเรียนพี่น้องสมัยตะกี้มันทุกข์มันยากก็กินทั้งสี่นี่แซ่บแซ่บนี่โค้งไก่
อาหารดี
โค้งไก่สุปแป้งทอดแล้วก็ได้อันนี้มาให้ หมูยอหมูยอเจ้าอร่อยเจ้าประจำเด้อ
ค่ะ
แบ่งให้ยายน้ำตาลวงน้ำเด้อ
เออเยอะเยอะเอาปาก
เออเพิ่นอยู่กันสองคนพี่พี่น้องยายน้ำตาลวงอยู่กับพี่เขย อ่าแบ่งให้เพิ่นน้ำอยู่นี่หลายคนก็แบ่งให้เพิ่น
เออ
จากซีอันก็ได้เออนั่นละแล้วก็เอาหมักทั่ว
ที่อัน
หมักทั่วแบ่งเอาไปมัดหนึง อ่าแบ่งเออไปมัดหนึงไปตำบ่าวเฒ่าก็ได้พี่น้องบ่าวเฒ่าได้บักทั่วมาตำหมูย่อคือกันได้กินหยังได้กินคือกันเจ้าพุ่นให้พี่สาวหลายก็พร้อมละ อันนี้ได้น้ำพริกแมงดาแจ่วแมงดาเจเพิ่นมีเนื้อแห้ง เพิ่นจะทอดเนื้อแห้งแล้วก็ได้เพิ่นตำทั่วแล้วกินกับหมูย่อเอาบักนาวบ่ นาวอ่ะแบ่งเอาหมักนาวอ่ะหมักนาว ท่านผู้ชมอ่ะ เดี๋ยวรอเจลอตเตอรี่กันท่านผู้ชม แม่หมูเพิ่นกะ เอาเอาของกลับบ้านนะครับท่านผู้ชมผ้าผ้าแวะซื้อเพิ่นก็ซื้อของแล้วไปไว้ไปบ้านเดี๋ยวเจมาก่อนจังรอชมรอฟังน้ำกัน มืดเร็ว อากาศเย็นลมวีวี นี่ รอท่านผู้ชม รอหลวงพี่มานะครับพระบทใหม่จึงจะได้ไปถวายเพิ่นเอาไป อ่ะนี่ละบ่าวเฒ่าก็ได้นี่ละเดี๋ยวจะให้เจเพิ่นมาเอา อ่ะ ไปไปไปแล้วเย้จอย <laughs> ฮาเอมีผู้มาขอ ขอดาวเรื่องดอกไม้ใส่ร้อยกระทงให้ให้เพิ่นรถเด้อหาเขาเจ้ามาขอเอ ขอดอกดาวเรื่องพี่น้อง อ่าหาเพิ่นไปใส่เฮ็ดกระทงมือร้อยกระทงให้เพิ่นเด็ดเอารถเด้อ
เอาโลด
เออให้เพิ่นบอกเพิ่นนะ
จ้า
อ่า
เอาโลด
ไม่ได้ตามตัวยากเทเลเจ
โอ้ยไปเก็บบักบวบอยู่ตรงหน้าหัวแต่เข่ามาแหม่เบาเท่าค่ะ
เก็บบักบวบป่ะ ไปทงหน้า
ค่ะ
มืดเร็วเนาะบ้านเฮาเนาะ
มันมืด
พี่น้อง ห้าโมงหาโมงกลัว
แม่นมืดล่ะ
ท่านท่านนี่หกโมงแรงนี่พี่น้องมืดแล้ว
แม่นมืด
นะครับเบิ่งล่มล่มบ่อยๆหนาวแล้วบ้านเฮาท่านผู้ชม
ยุ่งสีแดงใบ
จังว่ามาถ่าเจลอตเตอรี่เบิ่งแผงกะ เลยบอกเพิ่นหยิบมานำแน่เออท่านผู้ชม
โอ้
เจมีเนื้อแห้งอยืนบ่
มี
เนื้อแห้งก็มักแซ่บอยู่ทอดเนื้อได้เจได้มื้อเนี่ย
ได้ค่ะ
อ่าให้เจแล้วทอดเนื้อ
เนื้อแห้ง
บ่าวเท่าได้นี่เจ หมักทั่วไม่ตำ แล้วก็หมูยอแล้วก็ น้ำพริกน้ำพริกแจ่วแมงดา
โอ
กินกับ
้
กินกับทอดเนื้อแห้ง
ค่ะ
อ่ะไปเขาในบ้านก่อนเจไป
เขาในบ้านก่อนว่าซั่น
อ่ะเขาในบ้านเขาในบ้านอ่าย่างบู๊ย ไปไปพูดละเปิดพัดลมทาให้ละละ
ใส่ดาวเทียมนี่นะ
อ่าไปไป
เอ้าคือเปิดไม่ได้
อืม
โอ้
คือมาดูอยู่คือส่งเลย คุณนั่งโต๊ะเลย
เอาโตเลยเนาะบ่าวเฒ่าเนาะ
นั่งพีละนั่งพีละนั่งนุ่มๆนี่เปิดพัดลมให้เย็นๆแล้วนั่งรถ
เออเย็นอยู่บัดนี้โอ
เอ อ้
ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนเจมาตัวทงหน้า
เหยียดนอนแล้วเจ
เออเห็นนะถ้าคน
เอาก็อยากหัว
เนี่ย
เจ
เนาะ
มาจะใส่ก็
มาแต่ทงหน้าไปเก็บบักบวบ
เก็บบักบวบ
ลวก
ลวกบ่เออพอดีมีแจวแมงดา
แมนบักบวบสดสด
เออ จังไหนคือว่าน้องไส้จากเมืองเลยส่งมาแล้วบ่
ส่งมาแล้ว
เลขดังเลขกระแสท่านผู้ชม
จ้ะ
เรามาเมื่อกี้ได้ถามเนาะมาแล้วล่ะมาเมื่อกี้นี่ท่านนะส่งมือมาเมื่อกี้นี่มาเจ๊
แมน
เออเอาท่านผู้ชมจะมาเบิ่งน้ำกันเนาะ
ค่ะ
งวดเขาก็มีงวดบ่เขาก็มีได้อพี่น้องเด้อเป็นแนวทาง
แมน แมน แมน
พี่น้องเป็นแนวทางผู้เพิ่นถามผู้เพิ่นรอก็มีท่านผู้ชมเบิ่งไว้ก่อนก็ได้ แต่ว่าถามมักถ้าชอบถูกใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เย็นบ่เจ๊
เย็นค่ะ
เย็นอยู่เนาะเปิดพัดลมให้เจ๊เพิ่นละพี่น้องนี่
เย็น
เดี๋ยวเจ๊แล้วว่าโอ้ย เอามาเบิ่งดูเพิ่นส่งมาตัวใด
ว่ามันอยู่นี่โอ้
เอา
เอาเอาเอา
อยู่ไสล่ะแผงนี่บ่
โอ้พี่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 
แพงติดตัวประจำ
แผงติดตัวไว้นะเจ๊เดี๋ยวหาจะเบิ่งน้ำอยู่ อืมหาจะมีเอาเพิ่ม อุดหนุนเจเพิ่นอ่ะใส่ละเจมาพี่
เอาตัวใดให้บ่าวเฒ่าบอกสุฟัง
อืมอ่ะท่านผู้ชมนี่
ตัวน้อย
ตัวน้อย
อ่ะนะครับ
จ้ะ
เลขดังนะครับเลขดังศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก สาม แปด เก้าเลขกระแส สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า เก้า สามนะครับเป็นเลขดังเลขกระแสนะครับที่จากทางเมืองเลยนะครับที่ปัญหาลอตเตอรี่แผงน้องไส้ที่คนถามหาหลายได้อพี่น้องเด้อ
แม่น แม่น
นะครับทางเมืองเลยน้องไส้เพิ่นก็จะ อ่าขายอยู่
ตลาดหน้าอ้อ
ตลาดน้อแผงลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับอ่าโอ้ นะครับเป็นตัวเลขที่เขาเจ้าอ่าหาลอตเตอรี่หลาย
แม่น
อ่าเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ เอฟ ซี ก็รอดแต่เจฝันนี่ละบ่บ่ฝันเลยบ่
เงียบกิบ
อืม
เงียบกิบ
บ่ฝันนอนดี
นอนดีแห้ง
นอนหลับดี
นอนหลับดีบ่าวเฒ่า
อืมยังท่านได้ฝัน
กินกินแซ่บกินนัวแล้วก็นอนตัวแบบนี้
อืมอื
<laughs> ย่างย่างย่างบ่าวเฒ่าย่าง
ม ยังท่านได้ฝัน
ค่ะ
ถ้าฟันแล้วฟ้าวบอกเลยเด้อเจ๊
ถ้าฝันเจทั้งเว้าเลยตื่นเช้ามาเว้าโลดมันมักเว้า
จ้ะ ฟ้าวบอกเลย
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเบิ่งลอตเตอรี่น้ำเจอยู่เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ก่อนพี่น้องเลขดังเลขกระแสจากเมืองเลยเอาเดี๋ยวจังมาเบิ่งน้ำกันเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
บ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับ
เอ้า
ลมพัด นะครับ จากเมืองเลยได้อพี่น้องเด้อนะครับจากเมืองเลยนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชมนะครับเป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อ นะครับจากน้องไส้นะครับลูกสาวเจลอตเตอรี่จากเมืองเลยส่งมาให้ นะครับเลขดังเลขกระแสนะครับเป็นที่ปัญหาลอตเตอรี่กันหลาย นะครับท่านผู้ชมเลขดังศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก สาม แปด เก้านะครับเลขกระแสสอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า เก้า สามนะครับเลขดังเลขกระแส อันนี้ลูกสาวเจเพิ่นส่งมานะครับน้องสายจากเมืองเลย นะครับท่านผู้ชมงวดเข่ากระมี่นะครับงวดบ่เข่ากระมี่พี่น้อง นะครับเบิ้งไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะหรือถ้ามักถ้าชอบจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชมไปหาหยิบจับลอตเตอรี่บ่มักบ่ชอบกับเบิ้งไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม จากเมืองเลยนะครับ เอา อืม จังไดเลยเจ๊
ฮะ
เพลล็อกแรกล็อกแรกทุกวัน เจ๊ก็ได้
เออ
โอ้ย
อ่ะท่านผู้ชมนะครับผม
ได้เฮ็ดตาล็อกแรกล็อกแรกอยู่
เจ๊กันนั่งฟัง
นางฟังอยู่ที่เจ๊
อืม
นั่งฟัง
มือแรกถอดเนื้อได้เจ๊ได้
ค่ะ
ได้บักทั่วไม่ให้ต่ำอ่าเอาเปิดเบิ้งแผงด้วยเจ๊มันจะเบิ้งเอาตัวใด ตาบ้าถอดจะเบิ้งอ่า มีตัวใดล่ะท่านผู้ชมเอา สี่ สองกับมีเด้ท่านผู้ชมนี่ สี่ สอง สอง สี่นี่ นี่นี่นี่เห็นไหมครับพี่น้องสองอ่าตาสองสี่บ่มีสี่สองมีอยู่ ศูนย์เก้าก็มี นะครับนี่บ้าวเถาเจ้าศูนย์เก้าอยู่ เอาศูนย์เก้านี่เจ๊เดี๋ยวบ้าวเถาดึง ศูนย์เก้าท่านผู้ชมนี่ศูนย์เก้านะครับ ศูนย์เก้าก็ตรงกับเอ่อบ้าของบ้าวเถาอยู่เด้นะครับที่ความฝันบ้าวเถาอ่าเก้าห้าศูนย์พี่น้องมีศูนย์เก้าเก้าศูนย์อยู่นี่บ้าวเถาก็จะเอาศูนย์เก้า ศูนย์เก้าท่านผู้ชม ซอยเจเพิ่มนะครับ สามแปดก็มีดิแปดสามก็มีพี่นะของเจพี่นะ แปดสาม
แต่ละหมองดังบ่คือกัน
แปดสามนี่เบ้าเท่าเจ้าอ่า นี่ไหมหางประทัดท่านผู้ชม หางประทัดวัดภูต้องมนเออเอา
อืม
บ่มีศูนย์แปดสามดอกแต่เอาแปดสามงวดที่แล้วหกหนึ่งเอา
บ่เป็นหยัง
อ่างวดที่แล้วหกหนึ่งไหมพี่น้องเลขหางประทัดนี่ อ่าเบ้าเท่าก็เลยเอานี่ แปดสามเพราะว่าหมู่บ้านก็ได้ได้เป็นได้หาใบหกใบนี่แหละ นะครับ นี่ได้หาใบหกใบ อ่า ว่าแผงเจเพิ่นเหลือก็เลยอ่ามีก็เลยเอาท่านผู้ชมนี่ นะครับ นี่ได้พี่น้องได้บ่าวทอแปดสามกับศูนย์เก้าเพิ่มนี่ เมื่อนั้นเอาน้ำเจสิบเจ็ดใบ สิบเจ็ดใบเป็นยี่สิบหกใบที่เจบัตเนี่ย
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอ๊ะท่านผู้ชมลอตเตอรี่วัยรุ่นสาธุเด้อให้ได้โชคงวดนี้ พูดนะก็เหลืออยู่เด้พี่น้อง อ่านี่ สองสี่สี่สอง นะครับ
ห้องซี่เจหมดเพิ่นเหมาแล้ว
อ่าแล้วก็ศูนย์สองก็มีเด้
แม่น
ถ้าศูนย์ห้าก็บ่มีนะเจนะ
ค่ะหมดค่ะ
ศูนย์ห้าก็บ่มี สองสามมีบ่นี่ สองสามก็ยังอยู่พี่น้องเนี่ยผู้ใดหาเนี่ยนะครับเจ็ดหาแต่ว่าเก้าสามบ่มี อ่าเจปิเอาปิดตั้งขึ้น
กับ
อ่าให้ เอฟ ซี เพิ่นแคปหน้าจอยตั้งขึ้นเจ อ่าเอาคุณผู้ชมแคปหน้าจอยอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อจากเมืองเลย นะครับอ่าเลขดังเลขกระแสท่านผู้ชมอ่าน้องไส้ลูกสาวเจเพิ่นส่งมาให้
ค่ะ
เลขดังศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก สาม แปด เก้าเบ้าเท่ากันนี้เอาศูนย์เก้าอยู่ นี่ เอาศูนย์เก้าพี่น้องเพราะว่าตรงกับความฝันเบ้าเท่าน้ำแปดสามเนี่ยเอาเลขหางประทัดจากวัดภูต้องมนท่านผู้ชมล่มอ่าปิดพัดลมจากข้าวกันหน้า อืมแล้วพี่น้อง นี่ท่านผู้ชมเนี่ย แปดสามเอาน้ำเจเพิ่มเพิ่มหมู่บ้านก็ได้ประมาณหาหกใบ นะครับศูนย์เก้าเอา นะครับเลขกระแสสองหนึ่ง สอง สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า เก้า สามนะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชม นะครับเป็นแนวทางนะครับ
ค่ะ
ถ้ามักถ้าชอบจึงไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เด้อพี่น้องเด้องวดเขาก็มีเนาะ
แมนงวดเก่างวดรุดนั่นล่ะค่ะ
งวดบ่เขาก็มี งวดบ่เขาก็มีท่านผู้ชมลงให้
ค่ะ
เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
นะครับเพราะว่าผู้เพิ่นถามมากก็มีเพิ่นว่าเอาบ่าวเฒ่าคือไปเห็นไอ้จากเมืองเลยเพิ่นว่า
ค่ะ
อ่าก็เลยให้ลูกอ่าน้องทรายเพิ่นส่งมาให้
ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมเอาขอบคุณน้องทราย
จ้า
ขอบคุณเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยครับเด้อขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาอาสุขุสุคนครับให้โชคให้มานสุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปเจบ้าน คุณลาไปพ่อกันอยู่ขั้วมาลงโปงเปงเอฟเจอย่าลืมเอากับเขาอยู่ท้ายรถเด้อ
ผมควบมาลง ค่ะ
อ่า
ค่ะ